สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับพลอยณัฐการวิวัฒน์เดชากุลค่ะ ขณะนี้นะคะเราอยู่กันที่โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะพลอยจะพาเข้าไปข้างในนะคะ ว่ามีผู้ป่วยมากมายแค่ไหน ที่ต้องการการรักษาและต้องการความหวังมากมายค่ะ จะเห็นได้ว่าผู้ป่วยมากมายที่รอพื้นที่การรักษาอยู่
เนื่องด้วยอาคารเดิมของคณะแพทยศาสตร์ โรงพยาบาลรามาธิบดี ที่เปิดให้บริการทางการแพทย์และเป็นที่บ่มเพาะของบุคลากรการแพทย์ ในฐานะโรงเรียนแพทย์ได้ใช้งานมามากกว่า ห้าสิบ ปีนั้น มีสภาพเสื่อมทรุดโทรมและแออัด โครงสร้างเดิมของอาคารและระบบสาธารณูปโภคเสื่อมสภาพ และมีข้อจำกัดด้านการปรับปรุงซ่อมแซม ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อการแพทย์ และผู้ป่วยนอกที่เข้ามาใช้บริการทุกอาคาร ปัจจุบันนั้นในหนึ่งปี มีปริมาณมากกว่า สองจุดสี่ ล้านคน ตึกที่รองรับผู้ป่วยไม่เพียงพอ จึงขอเชิญทุกท่านมาร่วมบริจาคเงินในการสร้างอาคารใหม่ เพิ่มพื้นที่เพิ่มความหวังในการรักษาทุกชีวิต มูลนิธิโรงพยาบาลรามาธิบดี คำว่าให้ไม่มีที่สิ้นสุด วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ